เริ่มฟังธรรมะ ได้เริ่มเข้าใจธรรมะ ได้เริ่มเห็นประโยชน์ของการเกิดมาในชาตินี้ ซึ่งเป็นมนุษย์นะคะ มีโอกาสที่จะได้ฟังสิ่งซึ่งยากที่จะได้ฟัง เพราะเหตุว่าอีกไม่นานพระธรรมก็อันตรธานเพราะไม่มีใครสนใจที่จะเข้าใจ
ค่ะ
ไม่ใช่อันตรธานด้วยเหตุอื่นนะคะ แต่เพราะเหตุว่าไม่มีใครเข้าใจ และพระศาสนาจะดำรงอยู่ได้อย่างไร
ค่ะ ดูเหมือนเราจะโชคดีนะคะท่านอาจารย์ที่เราได้เกิดมาในประเทศที่ยังมีพระพุทธศาสนาอยู่นะคะท่านอาจารย์
ค่ะ แน่ใจ ถ้าไม่ศึกษานะคะ
ค่ะต้องศึกษา
ตรงกันข้าม
ค่ะ
ค่ะ คนที่อยู่ต่างประเทศแต่สะสมบุญมาที่จะได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมทั่วโลกได้ แต่น้อยมาก
ค่ะ
เหมือนกับประเทศไทยนะคะ คนที่ศึกษาพระธรรมก็น้อยมาก
ค่ะ
ยิ่งเป็นต่างประเทศก็ยิ่งน้อยกว่านี้ แต่ก็ยังไม่อันตรธาน
อืม
เพราะเหตุว่ายังมีผู้ที่เห็นประโยชน์ แล้วศึกษาด้วยความเคารพ ทั้งพระธรรมและพระวินัย
ยังไม่สายนะคะท่านอาจารย์สำหรับคนไทยหลายๆคนค่ะที่จะเริ่มต้นวันนี้ค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ ไม่สายสำหรับคนเริ่ม
ค่ะ
เพราะว่าเริ่มอะไรนะคะ เข้าใจเมื่อนั้น ทีละเล็กทีละน้อย แต่ถ้าไม่เริ่มเลยนะคะ แล้วก็จากโลกนี้ไป ก็ไม่ได้อะไรจากโลกนี้เลย
ค่ะ
ไม่ได้อะไรเลยจากโลกนี้ นอกจากกิเลสและความไม่รู้มากมาย ทุกวันทุกขณะที่เห็นได้ยินเป็นต้น
ค่ะ